รถยนต์ Honda BR-V เป็นรถ SUV ที่ตอบโจทย์สำหรับครอบครัวยุคใหม่ ที่ต้องการความคุ้มค่าความอเนกประสงค์และดีไซน์ ที่โดดเด่นรุ่นนี้มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดูแข็งแกร่งแต่ยังคงไว้ซึ่งความสปอร์ตโดยเฉพาะกระจังหน้าแบบใหม่ ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและโฉบเฉี่ยว ในทุกมุมมอง Honda BR-V มีขนาดตัวถังที่เหมาะสมกับการใช้งานทั้งในเมือง และนอกเมืองรองรับผู้โดยสารได้ถึง 7 ที่นั่งเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ หรือผู้ที่ต้องการพื้นที่ในการบรรทุกของภายในห้องโดยสารตกแต่ง ด้วยวัสดุคุณภาพพร้อมฟังก์ชันที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่และโดยสารไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์อัตโนมัติหน้าจอสัมผัส พร้อมระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และช่องชาร์จ USB สำหรับทุกแถวที่นั่ง ในด้านสมรรถนะ Honda BR-V มา พร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร DOHC i-VTEC ให้กำลังสูงสุด 121 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 145 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ซึ่งให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันได้ดีการตอบสนองของเครื่องยนต์ทำได้ดีทั้งในรอบต่ำและรอบสูงทำให้การเร่งแซงหรือขับขึ้นเขาเป็นไปอย่างมั่นใจช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้มีความนุ่มนวลในการขับขี่แต่ยังคงความมั่นคงเมื่อใช้ความเร็วสูง ระบบเบรกก็มีความมั่นใจด้วยดิสเบรกหน้า และดรัมเบรกหลังที่ตอบสนองได้แม่นยำและนุ่มนวล ระบบความปลอดภัยถือเป็นจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างของ Honda BR-V รุ่นนี้ มาพร้อมระบบ Honda Sensing ที่ให้ความมั่นใจในทุกการขับขี่โดยรวมถึงระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน อัตโนมัติระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา และระบบไฟสูงอัตโนมัติ ช่วยลดภาระในการขับขี่ และเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ และผู้โดยสารทุกคน อีกทั้งยังมีถุงลมนิรภัยคู่หน้า และด้านข้างระบบป้องกันล้อล็อก ABS พร้อมระบบกระจายแรงเบรก BD และระบบช่วยควบคุมการทรงตัว VSA เบาะที่นั่งแถวที่ 3 สามารถพับแยกแบบ 50 50 เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระเมื่อไม่ต้องใช้งาน และเบาะแถวที่ 2 สามารถพับแยกแบบ 60 40 ช่วยให้การจัดวางสิ่งของเป็นไปได้อย่างยืดหยุ่น การเข้าออกเบาะแถวหลังทำได้ง่าย ด้วยระบบ One Touch Tumble ที่พับเบาะเพียงแค่กดปุ่มระบบความบันเทิงภายในก็ครบครันด้วยหน้าจอสัมผัส ขนาด 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพงคุณภาพที่ให้เสียงชัดเจนแม้ในขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง ดีไซน์ภายนอกของ Honda BR-V โดดเด่น ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ พร้อมไฟหน้าแบบ LED พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันดีที่ดูทันสมัยไฟท้ายแบบ LED รูปตัว C และล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วที่เสริมความสปอร์ตและมั่นใจให้กับตัวรถสีตัวถังมีให้เลือกหลากหลายเฉดสีทั้งสีขาวมุกสีดำสีเงินและสีเทาเข้ม เพื่อตอบโจทย์สไตล์ของผู้ใช้แต่ละคน การขับขี่ของ BR-V ให้ความรู้สึกมั่นคงแม้ในความเร็วสูงระบบพวงมาลัย Power ไฟฟ้า PS มีการตอบสนองที่ดีเหมาะกับทั้งการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวและการเดินทางไกลที่เน้นความนิ่ง และประหยัดน้ำมันการควบคุมต่างๆ ถูกออกแบบ ให้เข้าถึงได้ง่าย และการมองเห็นในตำแหน่งคนขับก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม โดยรวมแล้ว Honda BR-V คือรถยนต์ SUV ที่เหมาะสำหรับผู้ที่มองหาความคุ้มค่าความปลอดภัย และความสะดวกสบายในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่ต้องการรถ 7 ที่นั่ง หรือคนทำงานที่ต้องการรถอเนกประสงค์ใช้งานในชีวิตประจำวัน BR-V ตอบโจทย์ได้อย่างลงตัวในราคาที่จับต้องได้ Honda ได้พิสูจน์แล้วว่ารถคันนี้สามารถตอบสนองได้ทั้งในเรื่องการใช้งานจริงและภาพลักษณ์